สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับช่องส้ม Life in the U K แม่สมศรีแม่สมศรีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชม Church Church of England นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ สวยงามเชียวค่ะ What name of the church, darlings?
It's Monton Unitarian Church.
Church นี้มีชื่อว่า Monton
Monton
Unity
Unitarian Church.
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็จะยาวนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าโบสถ์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งหัวหายนะคะท่านผู้ชมค่ะ นั่นก็จะเป็นลูกสาวกับคุณสามีค่ะ ตอนนี้คือเข้าไปบริเวณ church นะคะ church นี้จะเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ จะเปิดให้เข้าทุกวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยค่ะ สวยงามเชียวค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ ประตูทางเข้าโบสถ์ค่ะ เราก็จะมาชมบรรยากาศรอบๆโบสถ์นะคะ โบสถ์นี้สร้างเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ นี่ก็จะเป็นบอร์ดบอกเวลานะคะ โบสถ์จะชอบเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ โบสถ์นี้จะเปิดทุกวันอาทิตย์ สิบโมงสี่สิบห้า ลูกสาวของคุณแฟนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชม แม่ส้มขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ